Man and Society Short Film ภูมิใจเสนอ สมบัติของพ่อ ณ ไร่องุ่นแห่งหนึ่ง
ปู่ขาทำไมเราต้องมาทำไร่กันเองด้วยอ่ะ ใช่ตังค์เราก็เยอะทำไมเราต้องจ้าง อืมเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนอ่ะ
หลานๆอาจจะยังเด็กอยู่ลูก อาจจะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวปู่จะเล่าถึงความขยันให้ฟัง
ยี่สิบปีที่แล้ว
โอ้
พ่อเป็นไรอ่ะพ่อ
ตายยังพ่อ
พ่อตายแล้ว
ตายไหมอ่ะ
พ่อไม่อยากจะตายหรอก แต่ว่าสิ่งสุดท้ายที่พ่ออยากจะบอก พ่อมีสมบัติอยู่ในไร่ เจ้าต้องดูแลไร่ของเราให้ดีๆแต่สุดท้ายเนี่ยพ่อคงตายตาไม่หลับ ถ้าเจ้า
ทำไมอะพ่อ
เหยียบเท้าพ่ออีก
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ เห็นเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา
หลังจากนั้นลูกชายคนกลางก็ได้ปรึกษากับภรรยาของเขาว่า
อืมเนี่ยก่อนตายพ่อบอกไว้ว่าในไร่เราอ่ะ มีสมบัติอยู่ด้วย
จริงเหรอคะบี
อืมแต่พ่อไม่ได้บอกไว้ว่าอยู่ตรงไหน
อืมงั้นเดี๋ยวพี่ก็ต้องขยันนะคะ เพื่อที่จะได้หาให้เจอ
อืมความคิดที่ดี
ลูกชายคนเล็กก็ได้ปรึกษากับภรรยาของเขาเช่นเดียวกัน
เนี่ย ก่อนพ่อจะตายอ่ะพ่อบอกว่ามันมีสมบัติอยู่ในไร่
เหรอ บัตรเหรอ
เออ แต่ว่าเราเราต้องไปขุด แล้วก็พี่ชายสองคนเนี่ย เขาก็ขุดเอง แต่ว่า ในเมื่อเราจ้างเราจ้างให้คนงานมาขุดได้อะแล้วเราจะขุดเอง
ก็ดีนะคะ เราจะได้ขุดเจอก่อนน้องชาย
ลูกชายคนโตและลูกชายคนกลางได้ช่วยกันขุดเพื่อหาสมบัติที่พ่อทิ้งไว้ ส่วนลูกชายคนเล็กก็ได้จ้างคนงานเพื่อมาขุด
浪奔浪流，万里滔滔江水永不休，淘尽了。
วันเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปหลายเดือน
นาย มาเป็นเดือนแล้วอะไม่เห็นมีอะไรเลยครับ
ลูกชายคนเล็กจึงได้กลับมาปรึกษากับภรรยาอีกครั้งว่า
เนี่ย ขุดมาหลายเดือนแล้วเนี่ยยังไม่เจออะไรเลย
อ้าวก็ไหนพ่อพี่บอกมีสมบัติไง
มันจะมีจริงเหรอ
อืมงั้นก็เสียเวลาพี่พอเหอะทำอย่างอื่นดีกว่า
แต่พี่ชายคนโตก็ยังคงขยันขันแข็งต่อไป แต่น้องชายคนกลางกลับขี้เกียจจึงขอถอนตัวออกไป
พี่โต นะผมพักก่อนนะผมเหนื่อย ร้อนด้วย
ในขณะเดียวกัน
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง
ไร่ที่พวกเขาช่วยกันขุดโดยไม่ได้ตั้งใจก็เป็นเช่นนี้ น้องชายคนกลางจึงได้เข้าใจความหมายที่พ่อบอกไว้ก่อนตาย ว่าแท้จริงแล้วทรัพย์สมบัติที่มีค่ามากกว่าสิ่งอื่นใดที่พ่อได้ทิ้งไว้ให้ ไม่ใช่ทรัพย์สมบัตินอกกาย แต่เป็นการสอนให้เรารู้จักถึงคุณค่าของความขยันขันแข็งที่อยู่ภายในจิตใจของพวกเราทุกคนต่างหาก
เนี่ยคือตัวอย่างของความขยัน ดูอย่างปู่โต ถ้าเราไม่มีปู่โตเราอาจจะไม่มีไร่ในวันนี้